เดินยังไงอ่ะไม่ดูเลย
แกนั่นแหละที่มายืนขวางน้องสาวฉัน
แกเป็นแค่คนกวาดขยะ รู้ไหมว่าฉันคือใคร
เวลาท่านประธานเขาคุยงานเขาจะปิดโทรศัพท์อะค่ะ
ใครถามแก
เออขอโทษค่ะ งั้นเชิญคุณสองคนนั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะ
ให้ฉันรอตรงนี้เนี่ยนะ ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าฉันเป็นใคร
ก็ นั่งรอตรงนี้ก็ถูกแล้วนี่ค่ะ
ทำไมที่นี่มีแต่พนักงานโง่ๆ ป่านเนี้ยพี่ฟุ๊กคงรอหนูแย่แล้วค่ะพี่ทิพย์
พี่ก็อยากจะเห็นน้องเขยของพี่แย่แล้วเหมือนกัน
อุ้ยอ้าวเดินยังไงอ่ะไม่ดูเลย
นี่แก แกนั่นแหละที่มายืนขวางน้องสาวฉัน แล้วแถมยังมาด่าน้องสาวของฉันอีก
ใช่ค่ะพี่ทิพย์ แกเป็นแค่คนกวาดขยะ รู้ไหมว่าฉันคือใคร ปรก
ไม่ทราบเลยค่ะ แล้วคุณเป็นใครเหรอคะ
นี่น้องสาวของฉันเป็นแฟนของท่านประธานบริษัทที่นี่ แกรู้ไว้แล้วอะเจียมกะลาหัวของแกไว้ซะด้วย
ทีหลังอะหัดดูตาม้าตาเรือซะบ้างนะ ดีนะที่ฉันไม่เป็นอะไร
เดินไม่ระวังเองจะมาโทษฉันอย่างเดียวก็ไม่ถูกนะคะ
นี่ไอ้แก นี่ขนาดแกรู้นะว่าน้องสาวของฉันเป็นใคร แกยังกล้าพูดถึงขนาดนี้เลยเหรอ ระวังจะไม่แก่ตายนะ
ดิฉันก็ทำไปตามหน้าที่ ใครผิดก็ว่าไปตามผิด ฉันไม่สนใจหรอกนะว่าจะเป็นใครอ่ะ
นี่แกหุบปากซะบ้างนะ ถ้าไม่อยากตกงานอะ
พนักงานระดับล่างๆอย่างแกอะถ้าน้องสาวของฉันเอ่ยปากแค่นิดเดียวอะท่านประธานอะ เขาก็ไล่แกออกแล้ว
ไม่หรอกค่ะ คุณฟุกเขาเป็นคนมีเหตุผล ฉันทำตามหน้าที่ไม่ได้ทำอะไรผิด ปกติฉันก็กวาดอยู่ตรงนี้ทุกวัน ไม่เห็นมีคนมาเดินชนเลย
นี่ป้าว่าฉันโง่ที่เดินไปชนป้าเหรอ
นุช แกบอกคุณฟุกให้ไล่มันออกเดี๋ยวนี้เลย
ได้ค่ะพี่ทิพย์เดี๋ยวหนูจัดการแน่
ต่อไปก็เดินระวังระวังหน่อยนะคะ
พี่ทิพย์ดูมันทำสิคะ
เอ๊ะ แต่พี่ว่ามันแปลกๆนะนุช หรือว่ามันจะเป็นประธานบริษัท
ไม่มีทางหรอกค่ะพี่ทิพย์ที่เนี่ยพี่ฟุกบริหารแค่คนเดียว
แล้วทำไมเยป้าเนี่ยถึงกล้าเถียงเราขนาดนี้ล่ะ
พี่ฟุกเขาเป็นคนใจดี คนในบริษัทก็คงจะได้ใจ รอหนูมาบริหารก่อนเถอะ จะจัดการให้หมดเลย
ดีมาก เอาเยป้าคนนี้ออกคนแรกเลยนะ พี่เห็นแล้วอะหมั่นไส้ ไปกันเถอะนุช
นี่เธอ
เป็นเลขาของคุณฟุกใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณสองคนมาติดต่ออะไรเหรอคะ
ฉันเป็นแฟนท่านประธาน พาไปหาหน่อยสิ
ตอนนี้ท่านประธานไม่อยู่อะค่ะ
แล้วเขาไปไหนล่ะ
เห็นท่านประธานบอกว่าจะไปคุยธุระอะค่ะ แจ้งไว้แค่ว่าจะกลับมาช่วงบ่าย
ยีนุชนี่แกไม่ได้นัดคุณฟุกไว้เหรอ
นุชบอกไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวลองโทรถามดูก่อน ปิดเครื่อง ปิดได้ไงอะ
ๆเวลาท่านประธานเขาคุยงานเขาจะปิดโทรศัพท์อะค่ะ
ใครถามแก
เออขอโทษค่ะ
ทำไงล่ะทีเนี้ยเสียเวลาพี่นะเนี่ยต้องมาเสียเวลานั่งรออีก
งั้นเชิญคุณสองคนนั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวดิฉันให้แม่บ้านจัดอาหารว่างไว้ให้ค่ะ
ให้ฉันรอตรงนี้เนี่ยนะ ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าฉันเป็นใคร
เออเออคุณเป็นแฟนท่านประธานค่ะ
ก็รู้อยู่แล้วนี่ แล้วทำไมจะต้องให้ฉันนั่งรอตรงนี้ด้วย
ก็นั่งรอตรงนี้ก็ถูกแล้วนี่ค่ะ
ทำไมที่นี่มีแต่พนักงานโง่ๆ ห้องพี่ฟุกอยู่ไหน ฉันจะไปนั่งรอ
ห้องท่านประธานเหรอคะ เข้าไม่ได้นะคะ
อะไรของแก แกก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าน้องสาวฉันเป็นแฟนของท่านประธาน แล้วทำไมถึงจะเข้าไปรอข้างในไม่ได้
ดิฉันให้คุณเข้าไปไม่ได้หรอกค่ะ ท่านประธานไม่ได้สั่งไว้
ทำไมพี่ฟุกเขาไม่สอนให้พนักงานคิดเองได้บ้าง หงุดหงิด
งั้นเดี๋ยวฉันไปเปิดห้องรับรองพิเศษไว้ให้นะคะ
ไม่ต้อง นี่ไงกุญแจห้องประธาน แหม
เรื่องมากนักนะ ถ้าพี่ฟุกมา ฉันจะให้เขาจัดการแกคนแรกเลย
นุชบ่ายโมงแล้วนะ เมื่อไหร่แฟนแกจะมาสักทีเนี่ย
ยังโทรไม่ติดอ่ะพี่ เขาคงยังทำธุระไม่เสร็จ
แกแน่ใจนะนุชไม่ใช่ออกไปแล้วไปซุกสาวที่ไหนไว้นะ
ไม่หรอกพี่ ดูท่าทางแล้วพี่ฟุกเขาไม่เจ้าชู้หรอก
เออเออแต่อย่าให้รู้นะว่ามันหลอกน้องสาวพี่ พี่จะจัดการให้เลย
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะพี่ทีสมกับเป็นพี่สาวหนูจริงๆ ขอบคุณนะคะ
ตายแล้ว นี่แกเอาอาหารของแกอะเข้ามากินในนี้ได้ยังไง
ฉันก็นั่งกินตรงนี้เกือบทุกวัน มีอะไรหรือเปล่า
ตรงนี้มันที่รับแขก ทำไมแกไม่ไปกินห้องแม่บ้านหรือว่าหลังออฟฟิศนู่นน่ะ
ใช่ ถ้ามีลูกค้าเข้ามาเห็นเข้าอ่ะ เสียภาพลักษณ์ของบริษัทแย่เลย
ก็ท่านประธานเคยบอกให้ทานตรงนี้ได้นี่
พี่ฟุกนี่ใจดีเกินไปแล้ว ฉันเป็นแฟนท่านประธาน ต่อไปแกก็ต้องฟังฉัน ต่อจากนี้ไปอ่ะ ฉันห้ามแกมานั่งกินข้าวตรงนี้ เด็ดขาด
อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยวก่อน ฉันกับน้องกำลังจะไปยกของที่รถ ของเยอะมากเลยอะช่วยไปยกของหน่อยสิ
ได้ค่ะ
สบายจังเลยเนาะ
ถืออะไรเลย
นุช คุณแม่นี่มาอะไรกันนะครับ
คุณแม่ สวัสดีค่ะคุณแม่ เดี๋ยวหนูช่วยนะคะ
ทำไมคุณแม่ของผมต้องมาถือของเยอะขนาดนี้
ฉันก็แค่ให้คุณแม่ช่วยถือของนิดหน่อยอะค่ะ
นิดหน่อยบ้าอะไรคุณแม่ท่านก็อายุมากแล้วไม่ให้ถือของเยอะขนาดเนี้ย แล้วเมื่อกี้ผมก็ไม่เห็นพวกคุณจะช่วยถือเลยนะ
พอแล้วฟุก เดี๋ยวแม่อธิบายให้ฟังเอง แม่เห็นฟุกบอกว่าหนูนุชว่าที่ลูกสะใภ้แม่จะเข้ามาบริษัท แม่ก็เลยตามมาดู ไม่คิดเลยนะว่านิสัยจะแย่ขนาดนี้ กิริยามารยาทก็ไม่ดี พูดจาดูถูกพนักงาน คนแบบนี้ ถ้าลูกยังอยากได้เป็นคู่ชีวิต แม่ก็คงห้ามไม่ได้หรอกนะ
นี่ถ้าผมไม่ติดธุระด่วนต้องออกไปข้างนอก ผมคงไม่รู้หรอกนะว่านิสัยจริงๆคุณเป็นแบบนี้
นี่คุณฟุก แม่ผัวกับลูกสะใภ้อ่ะมันก็ไม่ถูกกันแบบนี้ทุกบ้านนั่นแหละ คุณฟุกจะฟังความข้างเดียวมันก็ไม่ถูกนะคะ
ใช่ค่ะ ที่คุณแม่พูดอ่ะ มันไม่เป็นความจริงเลยสักนิด หนูไม่ได้ทำจริงๆนะคะพี่ฟุก
ดิฉันยืนยันได้นะคะคุณฟุกว่าที่คุณนายพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริง เพราะดิฉันก็โดนสองคนนี้ดูถูกเหมือนกันค่ะ
นี่แกมายุ่งอะไรด้วยเนี่ย
ฉันก็แค่มายืนยันความแย่ของพวกคุณสองคนเท่านั้นแหละค่ะ คุณฟุกคะที่ฉันพูดไปเนี่ยเป็นเรื่องจริงทั้งหมดเลยนะคะ
ผมเชื่อแล้ว ว่ามันคือความจริง คุณนุชครับ เรื่องระหว่างเราจบกันแค่นี้นะครับ และพวกคุณสองคนก็รีบออกไปจากบริษัทผมได้แล้ว
เอาไงกันดีคะพี่ทิพย์
ก็กลับสิเขาด่าซะขนาดนี้แล้วอะ
ไม่ หนูไม่ไปค่ะพี่ทิพย์ หนูรักเขา
นี่พวกคุณจะออกไปดีๆ หรือให้ผมเรียกคนมาลากคุณออกไป
รักมันกินไม่ได้เงินเท่านั้น ไม่ต้องไปเอา